สวัสดีค่ะ เพิ่งกลับจากงานนะปิดทองรอยพระพุทธบาทวัดราชบรรทมนะคะ แล้วก็ ไม่ผิดหวังเลยนะที่ไปก่อนงานเริ่มก็คืองานเริ่มจริงๆเต็ม steam ก็คือมีสอยดาวมีการละเล่นทุกอย่างนะก็จะเป็นวันที่ 10 11 12 แต่ว่าวันที่ 8 ที่ 9 เขาก็เปิดให้ผู้คนได้เข้าไปปิดทองก่อนนะแต่วันนี้บอกเลยนะคะว่านอกเหนือจากการปิดทองแล้วถ่ายรูปสวยมากนะสวยมากเขาให้แสงนะใน มณฑปนะสวยเหลือเกินนะโดยเฉพาะนะบรรยากาศตอนนี้ก็คือคนยังมาไม่มากนะใครที่ชอบเซลฟี่นะค่ำคืนนี้ก็ยังทันนะเพราะว่าแสงกลางวันกับแสงกลางคืนจะต่างกันนะแสงกลางคืนจะสวยกว่านะถ่ายรูปออกมาดูดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญคนยังไม่แน่นนะเฟรมของเราก็จะมี ภาพของเราส่วนตัวโดยที่ไม่มีคนอื่นเข้ามาเบียดอยู่ในเฟรมนะอันนี้ถือว่าสุดยอดมากใครที่ชอบถ่ายรูปนะค่ำคืนนี้ยังทันค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะคะ แต่พรุ่งนี้ก็คืออาจจะมีคนเบียดเรานิดหน่อยนะเพราะว่าเป็นตรงกับวันศุกร์นะคนก็น่าจะเยอะนะคะนำข่าวดีมาบอกใครที่ชอบเซลฟี่นะรีบไปเลยค่ะ